สวัสดีค่ะทุกคนคะ ทุกคนแปลกใจไม่ <laughs> จะบอกว่าแปลกใจ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะ เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เดินทางทางรถไฟกันมานานแล้วนะคะ เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่กันแต่ในตัวเมืองพระนครศรีอยุธยากัน ก็คืออยู่ในจังหวัดอยุธยา มันเป็นช่วงที่เราเกิดโควิดกันด้วยนะคะ มันทำให้เราไม่ได้เดินทางไปไหนเลยนะคะ กี้กำลังจะบอกว่า ตอนนี้กี้อยู่ที่สถานีรถไฟอยุธยา
โปรดทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์เดินทางรถเร็วเที่ยวครึ่งสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนรถที่หนึ่งสามห้ากรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีเดินทางขบวนรถเร็วเที่ยวครึ่ง
ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
สายเหนือขบวนรถที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกรุงเทพปลายทางเด่นชัย ติดต่อผู้ตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วครับ
เขาหมายถึงเขาหมายถึงขบวนของเราพอดีนะคะคือหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะกี้กำลังจะบอกว่าสงสัยกี้จะไม่ได้เดินทางทางรถไฟมาสักพักใหญ่ๆแล้วเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ตั๋วเขาเปลี่ยนแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมดูตั๋วเขาสิ ดูสั้นขึ้นประมาณเท่าประมาณสักเท่านามบัตรอะแต่ว่าจะเป็นลักษณะแบบ เอ่อคือความยาวเท่านามบัตรนะแต่ว่าความสูงอาจจะสูงกว่านะคะแล้วก็เอ่อ เมื่อก่อนอะจำได้ไหมตั๋วรถไฟมันจะเป็นยาวๆนึกภาพว่ายาวๆประมาณเหมือนสมุดเช็คอะประมาณนี้เออเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ดีนะคะพวกกระทัดรัดขึ้นค่ะแต่ว่าหลายคนแบบผู้เฒ่าผู้แก่ประมาณนี้อาจจะแบบระวังหน่อยนะคะเผื่อหายเพราะยิ่งเล็กมันก็ยิ่งหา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 ยากนะคะก็โอเค ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยววันนี้กี้จะไปไหนจะพาทุกคนไปที่ไหนกันนะคะตอนนี้เราออกมายืนไกลสถานีเขาหน่อยนะคะเพราะในบริเวณชานชาลาเนี่ยตอนช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยคนจะรอรถไฟกันเยอะเลยแล้วตอนนี้เนี่ยเรามีในเรื่องของโควิดอยู่นะคะอย่างที่กี้บอกว่า อย่าชะล่าใจนะคะในเรื่องของการที่ถึงตอนนี้เนี่ย สถานการณ์อยุธยาเราอาจจะดีขึ้นไม่มีผู้ติดเชื้อแต่โรคนี้มันยังไม่มีวัคซีนนะคะและที่สำคัญถึงมีวัคซีนมาก็ช่วยได้แค่ครึ่งหนึ่งหรือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการใส่แมสเว้นระยะแล้วก็ทำทุกอย่างตามที่สาธารณสุขเขาบอกเราเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าโรคนี้คือถ้ามันเป็นแล้วคุณตายคนเดียวไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหมกี้ก็ไม่กี้ก็ไม่ได้คนกี้ก็ไม่ได้กลัวความตายเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแต่เราเป็นแล้วเราเดือดร้อนคนอื่นดังนั้นเราต้องรับผิดชอบในตัวของเราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่วังนารายณ์กัน นะคือตอนแรกกะว่าจะไปเซอร์ไพรส์เลยนะคะที่วังนารายณ์พอดีมาเห็นตั๋วรถไฟแบบใหม่ของการรถไฟอดรนทนไม่ได้ต้องอัปเดตให้รู้นะคะว่าแต่เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนใช้แบบนี้มานานหรือยังนะตั๋วแบบนี้อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เดินทางนานแล้วนะคะทางรถไฟเนี่ยนะคะ แต่ก็ดีค่ะดูใบเล็กขึ้นนะคะตอนนี้ในบริเวณชานชาลาเนี่ยนะคะผู้คนก็นั่งกันตามพนักเต็มไปหมดเลยนะคะเราต้องเว้นระยะห่างนะคะอย่างที่กี้บอกว่าอย่าเอ่อเขาเรียกอะไรนะตอนนี้เราต้องช่วยกันเพื่อให้สภาวะของโควิดมันผ่านไปให้เร็วที่สุดนะคะก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงรถจะมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในที่สถานที่จุดหมายปลายทางที่เราจะไปกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะคะโอเคเดี๋ยวกี้ขออนุญาตไปรอรถในบริเวณใกล้ๆชานชาลาก่อนนะคะเดี๋ยวรถมาตกรถนี่งานเข้านะคะอีกนานเลยกว่าจะรอขบวนถัดไปนะคะโอเคค่ะนี่สถานีอยุธยานะคะ นี่ค่ะ สถานีอยุธยานะคะ next station ลพบุรี <laughs> อีกประมาณชั่วโมงกว่าเอ้ยชั่วโมงกว่าป่าวะเนี่ยแปดโมงครึ่ง เก้าโมงสี่สิบประมาณชั่วโมงเดี๋ยวนะแปดโมงสามแปดเก้าโมงสี่สอง ประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ไม่เป็นไรค่ะถึงก็ทั้งไม่ถึงก็ช่างรถไฟประเทศเราวินเทจอยู่แล้วนะคะ <laughs> แต่การรถไฟประดา
โปรดทราบขบวนรถที่ขึ้นเที่ยวต่อไปขบวนรถ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปที่
เร็วเที่ยวครึ่งสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนรถ
สถานีเป้าหมายกันค่ะโอเคค่ะ
แก่งคอยเป็นสถานีต่อไปครับ โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีทำการปล่อยขบวนรถเร็วหนึ่งสามห้ากรุงเทพนครราชสีมาปลายทางอุบลราชธานีออกจากสถานีอยุธยานะครับผู้รับส่งผู้โดยสารสถานีชุมทางบ้านภาชีหนองแสงสระบุรีชุมทางแก่งคอยเป็นสถานีต่อไปครับผู้โดยสารรอเดินทางรถเร็วที่ขึ้นเส้นทางสายเหนือขบวนรถที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกรุงเทพปลายทางเด่นชัยรอการโดยสารขบวนรถเที่ยวหลังครับ
ทุกคนคะ ตอนนี้ออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะ มีวัดร้างอยู่ตรงนี้ด้วย ทุกคนเห็นป่ะ มีเจดีย์ที่เขามาบูรณะอยู่ตรงนั้นเห็นไหม ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เรียกว่าอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมตรงนั้นมีเจดีย์อยู่หนึ่งอันเห็นไหมคะตรงนั้น แล้วก็ตรงนั้นก็มีเจดีย์ ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดอะไรเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็นี่ก็มีเจดีย์เหมือนกันเห็นไหมคะ แล้วก็มีวัดด้วย แต่วัดเนี่ยวัดน่าจะยังใหม่อยู่นะเพราะว่า มีเมรุเผาศพด้วย เจดีย์อันนี้น่าสนใจมาก เราเคยมาที่นี่กันหรือยัง เนี่ย วัด มีรถไฟพระนครศรีอยุธยามาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ
กับสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาในครบถ้วนถูกต้องนะคะ รถจะเทียบชั้นชลาทางที่สองเป็นขบวนรถเร็วลูกครึ่งรับส่งโดยสารจากจีน กรุงเทพปลายทางเป็นใจ
ค่ะถั่วต้มมะม่วง มีมะม่วงมีถั่วต้มจ้า ม่วงมันนะคะถั่วต้มเลยค่ะ
<laughs>